เพื่อนๆคิดว่าทำไม Situationship ถึงเกิดขึ้น นะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ พี่เข้มได้ list หัวข้อ ใหญ่ๆนะ ที่เจอบ่อยๆใน Situationship ทำไม Situationship ถึงเกิดขึ้นข้อที่1นะครับคือการกลัวการผูกมัด fear of commitment พวกที่มีปม avoidance เนี่ยบางทีความสัมพันธ์พวกนี้จะไม่ค่อยอยากมีแฟน นะแต่ก็อยากได้ความรักนะ แต่ไม่อยากมีแฟนกลัวการคอมมิตมากเลยนะครับเนื่องจากปมวัยเด็กของเขาอะไรแบบนี้อาจจะเป็นไปได้นะไอ้พวกนี้กลัวการผูกมัดนี่ก็เป็นปมประเภทหนึ่งเหมือนกันนะครับหลายคนจึงมีความกลัวนะครับกลัวที่จะมีความสัมพันธ์จริงจังนะเพราะบางทีตอนที่เป็นเด็กก็อาจจะเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเกิด ปัญหาขึ้นซึ่งจิตใจของเขามันรับไม่ได้ตอนที่เขายังเป็นเด็กอยู่เนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ บางคนก็ไม่อยากรับผิดชอบความคาดหวังของอีกฝ่าย แบบความคาดหวังเยอะแยะไปหมดเลยเราเข้าไป มันคาดหวังแต่เธอก็น่ารักดีมี ความสัมพันธ์แบบเพื่อนเธอก็ดูแลดีนะก็เลยไม่ผูกมัด นะครับ อันนี้ข้อแรกเหตุผลข้อแรกคือกลัวการผูกมัด เหตุผลข้อ2ครับคือหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด บางคนอาจจะเคยผิดหวังจากความสัมพันธ์ในอดีต ก็เลยเลือกที่จะมีความสัมพันธ์แบบรักษาระยะห่างนะคือไม่อยู่ใกล้ๆนะครับโดยเฉพาะ เขาเลือกที่จะไม่ผูกมัดใจกับตัวเองและอีกฝ่าย พอใจไม่มาปุ๊บเนี่ยบางทีการออก action การตัดสินใจอะไรเนี่ย มันก็จะ ไม่มาหาเรา เราก็จะรู้สึกว่าทำไมตัวเขามันดูแบบมันดูว่างเปล่า ครับเนี่ยนี่ก็เป็นลักษณะของคนที่แบบหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด นะ ข้อที่3นะครับก็คือสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวย อาจจะเป็นเรื่องระยะทางบ้างสำหรับบางเคสใช่ไหมบางเคสก็คือ ความสัมพันธ์ทางไกล แต่ตัวเขาอะอยากได้คนใกล้ๆนะแต่ว่าคนนี้ก็คุยสนุกดีก็เลยคุยไว้ก่อนเนี่ยคือเรื่องระยะทางมาเกี่ยวข้องบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเวลานะครับ บางคนเกี่ยวข้องกับ ความพร้อมในชีวิตเช่น ยังไม่พร้อมสำหรับการมีแฟนจริงจังนะยังเก็บเงินไม่ได้อะไรแบบนี้ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลนะครับ และอีกหลายๆเหตุผลนะ แต่ก็อยากมีคนอยู่ข้างๆแต่ก็ไม่อยากมีแฟนนะครับบางคนงง พี่เข้ม ถ้าเกิดว่าคนเราอ่ะมันอยากมีแฟน มันก็ต้อง มันก็ต้องบอกรักเราสิมันก็ต้องทำอะไรเพื่อความรักเราสินะ บางคนก็งงเลยนะครับเอ๊ะแต่การกระทำเขามันก็เหมือนเขาจะรักเรานะครับ แล้วเขา ทำแบบเนี้ยเขาจะไม่อยากมีแฟนได้ไงตกลงเขาอยากหรือไม่อยาก อันเนี้ยมันเป็นลักษณะของคนที่เดินขัดขากันเอง นะมักพบในคนมีปมคือในใจอ่ะอยากมีแฟนอยากมีคนดูแลอยากอยู่ใกล้ๆอยากเคียงข้าง อยากทำอะไรหลายอย่างเพราะมันมีความสุขมันถึงจุด โดยเฉพาะเรื่องเซ็กใช่ไหม แต่ตัวเขาดันกลัวความสัมพันธ์พวกนี้มีปมทั้งนั้นนะครับ แต่บางทีมันอาจจะตีออกมาด้านนอกกลายเป็นสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยก็เขาจะมีข้ออ้างให้ชีวิตของเขาเยอะแยะนะครับซึ่งไม่ต้องไปแก้เขานะครับ บางทีอาจจะเป็นครอบครัวก็ได้นะครับ ครอบครัวก็คือพ่อแม่ของเขาเนี่ยบางทีอาจจะมีการแบบ ถ้าจะรักใครสักคนหนึ่ง ต้องมีฐานะแบบนี้ต้องเป็นคุณหญิงจากตระกูลนี้อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีตัววางไว้อยู่แล้วหรือพ่อแม่ของเขาอาจจะห่วงมากนะครับพี่เข้มเคยเห็น ญาติพี่เข้มเนี่ย นะอาชีพ จะพูดชื่ออาชีพดีไหมเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเป็นใครนะอาชีพด้านสุขภาพและการทำงานในโรงพยาบาลทีนี้มี คนมาจีบก็เป็นผู้หญิงในโรงพยาบาล นะ เป็นพยาอะไรสักอย่าง <laughs> ที่ทำงานในโรงพยาบาล ก็มาจีบปรากฏว่าโอ้โหแม่ของ ผู้ชายท่านนี้ ไม่ได้เลย เดินมาถึงมาด่าถึงในโรงพยาบาลเลยเอาเรื่อง <laughs> อันนี้สถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยเช่นกันนะครับนะ ข้อต่อไปเราได้กี่ข้อแล้วก็ไม่รู้นะช่วยพี่เข้มนับด้วยนะครับ ความสบายชั่วคราวโอ้อันนี้แบบ เห็นกับตัวมากนะครับ Situationship บางครั้งเนี่ยมันตอบสนองความต้องการหรืออารมณ์ทางกายเพียงชั่วคราวซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นอารมณ์ทางกายเหมือนข้อก่อนๆนะ เหมือนข้อก่อนๆ เช่นขาดความอบอุ่นก็เลยต้องการความอบอุ่นนะทำไมไม่ซื้อผ้าห่มมาห่มก็ไม่รู้พวกนี้ หรือบางทีความเหงาอยากได้คนอยู่เป็นเพื่อน เขาก็เลยเลือกที่จะมีเราอยู่ตรงนั้น แล้ว ตัวเราเนี่ยก็คือไม่ได้อัปเกรดให้ตัวเองดูมีมูลค่ามากขึ้นนะรักตัวเองไม่มากพอก็เลยไปยินยอมอะไรหลายอย่างไปโถมให้เขาอะแทนที่เขาจะมองเรามีค่าแต่กลายเป็นว่าไม่ <laughs> ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็มักทำผิดเวลาที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้เพราะว่าจิตของเรามันแบบ มันเขาเรียกอะไรมันกลัวการถูกทิ้งมันอะไรแบบเนี้ยนะครับตัวเราก็แสดงว่าเราอาจจะมีปมด้วยเช่นกันใช่ไหม ความสบายชั่วคราวนะครับแล้วก็ อีกเหตุผลหนึ่งเหตุผลสุดท้ายแล้วข้อสุดท้าย สังคมยุคใหม่ และ การเดทแบบ casual บางคนเขาอยากได้อะไรที่มันแบบ casual อยากได้อะไรที่มันง่ายๆสบายๆไม่ต้องผูกมัดนะครับ ในปัจจุบันวัฒนธรรมการเดทแบบไม่ผูกมัดหรือก็คือ casual dating เนี่ยกำลังเป็นที่ยอมรับในวัฒนธรรมของเราซึ่งทำให้หลายคนเลือกที่จะไม่รีบระบุสถานะ ซึ่งจริงๆพี่เข้มย้ำนะว่าการไม่รีบระบุสถานะเป็นเรื่องที่ดี เราจะได้ดูตัวเขาอะให้มันรอบด้านว่าเขาดีหรือไม่ดี ให้มันรู้หัวนอนปลายเท้า ให้มันรู้ถึงปมถึงก้นบึ้งในจิตใจของเขา เราจะได้รู้ว่าในอนาคตเรากับเขาจะเจอปัญหาอะไรกันในชีวิต และเราอะรับได้ไหม ถ้าเราต้องเจอปัญหาชีวิตในครอบครัวแบบนั้น พอเราบอกตัวเองว่าเรารับได้ เวลาเราเจอปัญหาแบบเนี้ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าเรารู้อยู่แล้ว รู้อยู่แล้วว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้น ก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว หายงอนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน อะไรเงี้ยก็ว่ากันใช่ไหม ซึ่งเนี่ยการไม่รีบระบุสถานะมันเป็นเรื่องที่ดี แต่มันไม่ได้หมายความว่า เขามาฉกฉวย เขาเรียกว่าผลประโยชน์ในความรักความสัมพันธ์จากเราไปอ่ะ ผลประโยชน์บางอย่างการดูแลการเอาใจใส่ หรือแม้กระทั่งเรื่องเซ็กใช่ไหม แต่ไม่ระบุสถานะอันนี้แหละคืออีกความหมายหนึ่งคนละความหมายกับ การไม่รีบมีสถานะแบบที่พี่เข้ม ตั้งใจจะสอน <laughs> ไม่รู้ใช้คำว่าสอนได้แบบตั้งใจจะ เขาเรียกว่าอะไรตั้งใจจะเน้นย้ำเรื่องนี้นะ มันคนละเรื่องกันนะครับ หลายคนเลือกที่จะไม่ระบุสถานะเลยคือตั้งใจอยู่แล้วว่าจะไม่ให้สถานะ แต่เขาก็จะมีข้ออื่นๆที่เราได้กล่าวมาในข้างต้นนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังนะครับ Situationship มันจึงเกิดขึ้น